สวัสดีครับ ก็คลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำวิธีการที่แบบเวลาเราเล่น YouTube ใช่ไหมและส่วนมากเราจะติด ad พวก ad โฆษณาหรืออะไรเงี้ยครับเรามีวิธีที่ 2 คลิกเท่านั้นก็เราจะหลีกเลี่ยง ad จริงๆวิธีนี้ไม่อยากแนะนำนะ แต่ว่ามันเป็นเหมือนกับแบบเป็น trick เล็กน้อยนะครับคือปกติเราดู YouTube เนี่ยถ้าคลิปไหนที่เขาติด ad อ่ะมันก็จะมีรายโฆษณาใช่ป่ะอันนี้ผมปิดเสียงนะครับ เพราะว่าเหตุผลคือเดี๋ยวจะโดนเรื่องลิขสิทธิ์หรืออะไรอย่างนี้นะอ่ะโอเค เราก็จะสมมุติอยากจะได้คลิปนี้อยากจะดูแบบไม่มี ad นะ สมมุติคลิปนี้มันมี ad นะ แต่ว่าเราต้องการจะดูไม่มี ad นะครับ วิธีง่ายมากเลย ตรงช่อง URL ตรงนี้นะครับ สังเกตตัว T นะ เรากดไปทีหนึ่งนะครับ กดตรงตัว T ทีหนึ่งนะ หลังตัว T เนี่ยเราขีดเครื่องหมายเดียว ขีดตรงนี้พอทีเดียวเลยนะครับ ขีดเครื่องหมายเดียวแล้วก็ enter นะครับ เสร็จแล้วมันจะขึ้นแบบ no cookie เนี่ยฮะแบบ no cookie ซึ่งมันจะทำให้เราสามารถดู YouTube ได้แบบไม่มี ad นะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณนะครับ ถ้าชอบก็กดติดตามนะครับ